สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายทิพย์ลงมาขายของตะเวนยายทิพย์ก็เลย สิมาแวะถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยรถก็สิล่มพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายทิพย์สิจอดรถไว้พี่น้องเดี๋ยวยายทิพย์สิแวะถ่ายกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายทิพย์ แวะถ่ายบรรยากาศ แวะถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งจะข้าวกันเนาะพี่น้อง ยายทิพย์บ่ได้มาถ่ายโดนหรอก ยายทิพย์บ่มีเวลาพี่น้องมื้อนี้ออกมาไวแหน่จักหน่อย ก็เลยสิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดีดีพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกแล้วเนาะ ฝนตกวังเว้นฝนตกลิ้นพี่น้อง บรรยากาศดีบ่พี่น้อง ถ่ายภูเฉวงพี่น้องเอ้ย จักหน้อยเขาเจ้าก็มาย่างออกกำลังกายกันพี่น้อง เห็นบ่ วิวเทิงเขาพี่น้อง วิวเทิงเขามีหมอกมีควัน แล้วยายทิพย์สิกลับหน้ากล้องให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่เขาเจ้า มาแล่นออกกำลังกายพี่น้อง ยายทิพย์ก็ว่าสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งโดนแล้วล่ะหลาย ยายทิพย์หังบ่ว่างออกมาค่ำพี่น้องเมื่อใดฝนตกก็ออกมาค่ำ ฝนตกยามใดก็เช้ายามใดก็จั่งได้ออกมาพี่น้อง อึ๊บ โอ้เดี๋ยวยายทิพย์สิซูมกล้องให้เบิ่งนะพี่น้อง วัดเขาหัวจุกที่ยายทิพย์เคยลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือวัดเขาหัวจุกเนาะพี่น้องเนาะ อยากเต้นแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายายทิพย์บ่ได้เอากันขามือ ขากล้องมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาไอ้ ขาจับกล้องมาเนาะ ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องเอ้ย ดอกไม้มันถือฝนพี่น้อง นี่นะ บรรยากาศงามพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็มาย่างออกกำลังกายมองไฟนั่นคือจะเขาเจ้าจัดตลาดโต้รุ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เขาเจ้าก็สิมีแขกมานั่งกินปิดแต่ตี 1ตี 2พุ่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายทิพย์สิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ วิว บรรยากาศหนองเฉวงพี่น้อง หาลางคนเขาเจ้าบ่รู้จักหนองเฉวงอยู่ไสว่าซั่น หนองเฉวงก็อยู่เกาะสมุยเด้อจ้ะเด้อจังหวัดสุราษฎร์ นี่ดอกไม้งามงามพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาแล้วมันถืกฝนมันงามพี่น้อง งามคักพี่น้องเอ้ย ยายทิพย์ก็อยากออกมานั่งไลฟ์สดก็ บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยคันออกมาข้างนอกยายทิพย์ก็บ่มีเวลาเฮ็ดดอกไม้ น้ำก็งามงาม ปลาก็หลายหลายเด้อพี่น้องนี่ เขาเจ้ามาใส่ เบ็ดมาใส่หยังแต่ว่ามันเขาเจ้าก็หวงห้ามอยู่เด้อพี่น้อง ของหลวงพี่น้องของเทศบาล ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นยายทิพย์ก็จอดรถไว้สูงๆเพิ่นพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อน ยายทิพย์ว่าสิมาถ่ายโดนแล้วยายทิพย์ก็บ่ได้มาจักเทื่อ ตะเว็นเริ่มสิตกดินพี่น้อง บุ้ยดอกไม้งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ดอกอีหยังน้อพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักก็บอกยายทิพย์แหน่เด้อดอกอีหยังนี่ ยายทิพย์ก็บ่ฮู้จักชื่อมัน เฮ้ยพุ่มนี้แฮ่งงาม พุ่มนี้แฮ่งงามคักพี่น้องเอ้ย เทิงสีขาวเทิงสีชมพู งามคักงามคักพี่น้อง นี่เขาเรียกหนองเฉวงเนาะพี่น้องเนาะ นี่วัดสูงๆนั่นล่ะที่ยายทิพย์ซุ่มให้เบิ่งนั่นที่ยายทิพย์เคยไปทำบุญพี่น้อง ขึ้นไปถ่ายเทิงๆจุดชมวิว เดี๋ยวลงมางามงามบรรยากาศดียายทิพย์เดี๋ยวยายทิพย์สิไปถ่ายมาให้เบิ่งอีกจักเทื่ออยู่ ยายทิพย์หาเวลาว่างก่อนพี่น้อง เวลาว่างมันหน่อย เออ ตาฮักดีเลย <laughs> เพื่อนเพื่อนตาฮักกัน เอ้า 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 ฮัลโหล ชื่ออะไรครับ <laughs> หมากะมาแล่นออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อ หมากะมาออกกำลังกายนำเจ้าของเนาะ คนก็ทยอยมาแล้วพี่น้อง คนก็ทยอยย่างมาออกกำลังกายยามมื้อแลง เขาเจ้าก็เทิงๆ หม่องศาลาแดงๆ นั่น เขาเจ้าก็สิมาอันนั้นตั๊วพี่น้อง มาเต้นอาราบิก แล้วยายทิพย์สิซูมให้เบิ่ง เทิงๆ เนี่ย เขาเจ้าก็สิมาเต้นอาราบิกพี่น้อง ยามมื้อแลง ทุกมื้อ ทุกมื้อ ท้องฟ้าก็งามงามพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็งามงาม งามละเทิงเขาพี่น้อง ยายทิพย์สิซูมให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ เทิงเขา มันเป็นหมอกควันงามงามพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกดิน ว่ามันสะท้อนกับน้ำงามๆ พี่น้อง แสงตะเว็นสะท้อนกับน้ำ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ ด้วยจ้า ยายทิพย์ก็มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆ เบิ่งยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า